กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่กับรายการเพจอินดี้นะ <laughs> เพจอินดี้โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพจ ภาพตลกฮาฮานะครับ ภาพตลกฮาฮาเราไปดูภาพแรกฮะได้ข่าวว่าเก่าเหรอ <laughs> ไปดูหน้าโอ้อย่างเข้มอ่ะอย่างหล่ออ่ะผมชอบคนนี้มากเลยฮะ แสดงหนังนี่ ใครได้ดูนี่โอ้เท่มากเลยครับคนนี้ นักแสดงไทยฮะ เดี๋ยวมันเหนียวเบย <laughs> แล้วดูท่าอะไรเนี่ยมดกัดหรือไงเนี่ยหนู <laughs> มดกัดเหรอใช่ไหม มดกัดน้องใช่ไหมเนี่ย นี่ตัวอะไรตัวอะไรนี่ เฮ้ยตัวอะไร ดูหน้านี่ ดูหน้านี่ตัวอะไรตัวอะไร <laughs> มันตัวอะไรนี่ท่านผู้ชมตัวอะไรนี่ เฮ้ยแล้วกอดอย่างนี้เลยนะมันจะกัดหัวไหม เฮ้ยมันเสียวๆอยู่นะ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยเกี้ยเรามาอีกเพจหนึ่งนะครับ ซึ่งฮาฮาแบบ กำเมืองผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเพจอะไรนะครับก็ โอเคอะซึ่งเพจนะครับก็ หมดนะ <laughs> ผมก็เลยมาหาเพจใหม่ดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพจนะครับเพจภาพสวยนะครับ ถ่ายภาพสวยๆนะครับเอ้ยแค่หน้าปกนี่ก็ กินขาดแล้วนะ ดูสิครับอย่างสวยอะ่ะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปวิวนะครับไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองนะครับ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูภาพกันแล้วกันนะครับ ว้าวเฮ้ยเขาถ่ายสวยนะใช่ไหมท่านผู้ชมดูนะ อาจจะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะสวยนะ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย สวยไหมท่านผู้ชม แล้วเพจก็หมดแบบ หมดไวเกิน <laughs> ธรรมชาติคือสิ่งสวยงาม ความรักก็เช่นกัน ธรรมชาติอ่ะ มันสวยงามก็จริงความรักก็สวยงามก็จริงแต่ธรรมชาติอ่ะไม่เคยทำให้เราเจ็บเหมือนความรักนี่นะใช่ไหม เฮ้ยทำไมต้องมาเจอเรื่องเศร้าๆด้วยเนี่ย ไม่ไหวเลยคลิปนี้จบเลยแล้วกัน
ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่า เธอแทบไม่ต้องการฉันอีกเลย และเธอนั้นจะรู้ไหมว่า ฉันนั้นไม่ต้องการใครนอกจากเธอ ขอเพียงแค่เธอต้องการบอก สิ่งใดที่เธอต้องการตอบ ฉันคงไม่ควรให้เธอชอบ งั้นฉันคงต้องไปก่อน เขาไม่ดี ฉันไม่รู้ เขาเป็นใครไม่รู้ ฉันไม่มี เธอก็รู้ แต่ฉันไม่ได้เจ้าชู้นะขอบคุณ